โอ้โหเห็ดมันเรียบแบบเพียบอันนี้คืออะไรครับพี่เอ๋
เห็ดฟางเพาะจากฝ้ายจ้า
เห็ดฟางพอจะฝ้ายเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินข้อดีมันคืออะไร
3 วัน 10,000
3,000 หมื่นคือสุดยอดเดือนละแสน
ใช่
โอ้แล้วตอนนี้เขาขายโลเท่าไหร่แบบปกติเนี่ยอย่างเงี้ย
100 ถึง120 บาทครับ
พี่เอทำมากี่ปีแล้ว
10 ปีครับ
10 ปีแสดงว่าเป็นอาชีพหลักได้เลย
ใช่ครับ
วันนี้ขอให้สอนหน่อยได้ไหม
ได้ครับจัดเต็มไป
ขั้นตอนแรกเลยนะ
ครับผม
ไปเลย สุดยอดเดินฟังดู
เรื่องของ FC ว่าขวัญใจ
FC มาแล้วขั้นตอนแรกครับ
ก็คือว่าฝ้ายเป็นเบลนะครับก็คือ โรงเรือนของพี่เนี่ยจะใช้ฝ้าย2ก้อน
ใช้2เบล
เกือบ700โลคือฝ้ายปึกอันนี้จะเป็นฝ้ายปึกผสมฝ้ายดอก
ดอก
มันจะดีมากหลังจากเป็นก้อนนี้เราก็จะนำไปลงบ่อ
อ๋อ ไปเลยครับลงบ่อ
ไปลงบ่อเลย
บ่อ 4 คูณ 5
4 คูณ 5 กว้าง 4ยาว5
เราบอกละเอียดเลย4 คูณ 5
เอาฝ้ายกระจายทั่วบ่อ
อ๋อต่อ 1ห้อง
อ๋อ
หลังจากเอาฝ้ายกระจายทั่วบ่อแล้วเราก็ย่ำ
ครับ
ใช่เทน้ำ
ใช้สายยาง
อ๋อ หลักการตรงนี้เพื่ออะไรให้ชุ่มชื้น
ให้ชุ่มชื้น
อ๋อ
ต้องให้เปียก
คือต้องให้เปียกเปียกไม่หมดอ่ะ
ไม่หมด
ได้เห็ดอื่นเลย
ได้เห็ดอื่น
ถ้าฝ้ายที่เปียกน้ำ
เสียเลยอ่ะ
ความชุ่มชื้นจะเป็นอย่างนี้
เป็นเห็ดอื่นได้เลยเหรอแล้วเห็ดอะไรอ่ะหรือแล้วแต่
ใช่ เป็นเห็ดขี้ม้าเป็นเห็ดหมึก มันขายไม่ได้อ่ะ
คือเราย่ำถึงน้ำถึงความชุ่มชื้นจะมี
ความชุ่มชื้น
ก็คือว่าต้องให้มันชื้นให้มันแฉะเพื่อตรงเนี้ย
แช่ ให้อม
ให้มันเกิดเห็ดฟางหลักการคือให้น้ำมัน
อุ้ม
อุ้มต้องให้อย่างนี้เลยนะต้องน้ำ
ใช่
ใช่ใช่
เข้าไม่งั้นเห็ดอื่นมาเลย
ใช่
เห็ดอื่นมาแน่นอน
ใช่
แล้วไงต่อครับโหเครื่องอลังการเลยเนี่ยอันเนี้ย
หลังจากย่ำเสร็จ เราแช่น้ำไว้คืนหนึ่ง
ยำเสร็จแช่น้ำหนึ่งคืน
แล้ววันอีกคืนหนึ่งเราปล่อยน้ำ
ก็วิธีการทำก็คือทำบ่อขึ้นมาเพื่อเอาไว้แช่น้ำนั่นแหละ
ใช่
แล้วพอแช่น้ำหนึ่งคืนก็ปล่อยน้ำทิ้งสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับอันนี้คือเครื่องตีฝ้ายเราตีให้มันละเอียดเหรอ
ปล่อยน้ำ ใช่ครับตีละเอียด
ใช่
พอตีปุ๊บเราก็โรยอาหารให้
อ๋อ
เพื่อ
ทั่ว
หลักการคืออะไรทำไมต้องละเอียด
จะผสมอาหาร ถ้าถามว่าเป็นเนื้อเนี่ยเห็ดมันจะออกไม่ดีนะ
โรยอาหาร
สำคัญตอนโรยอาหาร
อ่ะ
ที่การตีฝ้ายเนี่ยเพื่อที่ว่าเราจะได้โรยอาหารเนี่ยมันทั่ว
อ๋อ
ถ้าถามว่าถ้าเราไม่มีเครื่องตีนะ การโรยเนี่ยมันก็จะไม่ทั่ว
ตัวนี้แหละที่เป็นเหมือนว่าให้เห็ดมันเจริญเติบโต
ให้ส่วนผสม ใช่
ถูกต้อง
ละเอียดละเอียดนะครับใครอยากไปทำอาชีพได้เลย
ได้เลย
พี่บอล
ครับ
พี่เอ๋ให้อาชีพเลยวันนี้
ครับ
ครับ
สุดยอดมาเลยครับ
ส่วนผสมของเรามี6ตัวปุ๋ยสูตร
ปุ๋ย นี่เขาเรียกอะไร16 16 16เหรอ
อันนั้นปุ๋ยสูตร16
คือคุ้นเคยดีถ้าใครปลูกต้นไม้อะ16 16 16
ปุ๋ย ใช่อันนี้คือปุ๋ยยูเรียแต่ที่นี่ใช้เม็ดเล็ก
ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยยูเรียเม็ดเล็ก
ค่ะ
เม็ดเล็กนะ
ที่นี่ใช้เม็ดเล็กๆนะ
อันนี้อัตราส่วนบอกได้ไหม
เม็ดเล็ก 5 กิโล
5 โลอย่างละ 5 โลหมด
5 กิโลหมด
เท่ากัน
เท่ากัน
ใช่เท่ากันคือของพี่เนี่ยกอง
อันนี้สำหรับห้อง6คูณ
คูณ12
ใช่
12เอาแล้วนะผมทวนนะ16 16 16 5 กิโลปุ๋ยยูเรียเม็ดเล็ก
ครับ
5 กิโล
อันนี้ ปูนขาวปูนขาว5
ปูนขาว
โล
โอ้
5 โลเหมือนกัน
ปูนขาว5 กิโลปูนขาวปะ
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว
ฮะ
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว
ที่เขาไปทำขนมนะ
จริงๆแต่อันนี้มันเป็นแป้งมาจากโรงงาน เมื่อก่อนพี่ก็เคยใช้แป้งข้าวเหนียวที่ทำขนมแต่มันแพง
ก็ได้เหมือนกัน
มันแพง
อ๋อไม่คุ้มแล้ว
มันแพงโลเกือบ
<laughs> ไม่โกง
แล้วอันนี้มันไปซื้อที่ไหนอย่างเงี้ย
40 โรงงาน
โรงงาน
โรงงานแป้งข้าวเหนียว5
ส่วนนี้
กิโล
อันนี้คืออาหารเห็ด
อาหารเห็ด
ของที่นี่
สูตรออกดกอาหารเห็ดสูตรออกดกครับ
ของเชื้อคุณนาที
เชื้อคุณนาที
คุณละที
เชื้อที่ว่ามาส่งที่นี่
เป็นอ๋อที่รับที่นี่
เป็นน้อง
เป็นน้องเป็นน้อง
เอา5ตัวเนี้ยผสมกัน
ผสมกันก่อน
ผสมไปทั่ว
คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ครับ
แล้วไงต่อ
แล้วก็มันจะมีลำอ่ะ
นู่น ลามตัวนู้น
นี่ไงรำง่ายๆเมื่อคืนก็ดูผมอยู่ใช่ไหม
<laughs>
รำ
ลำนี่คือ60 โล
ปริมาณตรงนี้คือเยอะ
มันเยอะ
เยอะใช่
คือตรงรำ
ใช่
อันนี้ผสมยังอ๋อผสมแล้วนี่
ผสมแล้วอันนี้
ผสมแล้ว
มีปุ๋ยแล้วมีปุ๋ยแล้ว
ผสมแล้ว
ปั่นไป ปั่นไปพอเข้ามาพี่คนนี้ก็คือสำคัญมากคือต้องโรยให้มันได้จังหวะ
สำคัญมาก
อันนี้สำคัญที่สุด
ใช่ไหมพี่
ใช่เนี่ยสำคัญมาก แต่
สำคัญมาก
ตรงนี้สำคัญมาก
ถ้าโรยไม่ทั่วเห็ดออกไม่ดี
เห็ดก็ออกไม่ดี
พอเขามามันเป็นกองๆแล้วก็เคลียร์อย่างเงี้ยเหรอเคลียร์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 ให้มันแล้วก็โรยให้มันทั่ว
ใช่
แล้วพอเสร็จเราตั้งกองสูงเสร็จทำไงครับ
คุมตีฝ้ายเสร็จ
ตีไฟเสร็จแล้วเรามาตั้งกอง
ตั้งกอง ใช่
ตั้งกองเนี่ยตั้งทิ้งไว้กี่วัน
4 วันแล้วก็ปิดเลยใช่
คุมไว้อย่างนี้เลย เอาอะไรคุมครับ
เนี่ยเอาผ้าใบ
เข้าไปข้างใน
ผ้าใบเอาผ้าใบก่อนวางก่อนปิดลงไปเลยฟึ่ม
ใช่
ตรงนี้เพื่ออะไรครับ
ให้ความร้อน ให้ไฟมันสุก
อุณหภูมิ
ให้ความร้อนให้ไฟมันสุกพูดง่ายอย่าให้ลมอะไรเข้าไปเลย
และให้ฝ้ายมันสุก
ใช่ไม่ได้ไม่งั้น
ใช่ห้ามเปิด
คือถ้าสมมุติเราโดนลมไปปึ้งมีอะไรเข้าไปปึ้งเสีย
เสีย
เสีย
อันนี้เห็ดไม่เกิด
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เห็ดอื่นเกิดแทน
เห็ดอื่นเกิดแทนใช่
เห็ดอื่นเกิดแทน บอกเลยว่าเห็ดอื่นคือเห็ดเกิดจากความเหงาที่ทำให้เราได้รู้
เล่นตลอด
ขั้นตอนต่อไปครับพี่เอ๋
ครับ
เราเอาฟางมาอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ไปซื้อมาเป็นก้อน
ใช่ครับ
1โรงเรือน6 คูณ 12เนี่ยใช้ฟางกี่ก้อนครับ
25 ก้อน
25 ก้อน
ก้อนละ30 บาท
25 ก้อนก้อนละ30 บาทแล้วเราก็เอามาวางเอาไว้
ใช่
แล้วเราทำไงต่อ
แช่น้ำ แช่น้ำครับ
เปิดน้ำใส่
น้ำนี่คือใส่ให้มันท่วมอย่างเงี้ยนะ
ใช่น้ำเปล่าอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีฮอร์โมนไม่มีอะไรเลย
อ๋อ คือเปิดให้มันท่วมอย่างนี้เลยเหรอ
สี่คืนครับ ใช่น้ำเต็มบ่อเลยล้นเลยเต็มเลย
น้ำเต็มบ่อ แล้วก็ใส่ไว้4 คืนเลย
ใช่ตอนเช้าเนี่ยก็จะกลับทุกเช้า
สี่คืน ต้องกลับทุกวันนะเทคนิคคือกลับทุกวันกลับฟาง
กลับ ใช่
คือตรงนี้หลักการคือทำให้เขาฟางตรงนี้
ใช่
ชุ่มไปด้วยน้ำ
ใช่
เพื่อจะนำไปเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป
ฟางก็ต้องใช้ฟางใหม่ใช้ฟางเก่าไม่ได้
อ๋อ
ฟางเก่าเห็ดจะไม่ออก
ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับอันเนี้ย
เอาฟางเข้าค่ะ
เอาฟางเข้าสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับอันนี้กำลังนี่เลยกำลังทำเลย
ใช่ค่ะ
อ๋
อันเนี้ย
อที่เราเห็น
ต้องหักหัวฟาง
แล้วก็มาหักหัวเงี้ยฟึ่งคุณหัก
ใช่
ใช่
ยังแล้วฟึ่งโอ้ยหักหัวแต่ผมพูดเลยสาวๆหักใจกับเขาไม่ได้แน่นอน
เอ๊ะ
นึกว่าดูหนังเกาหลีอะเนี่ย
นี่
นี่
ตานี่คือเสียงตากล้องนะครับนึกว่าดูหนังเกาหลีนะครับ
ครับผม
พอหักแล้วใช่ไหมครับก็คือวางเรียงเรียงเรียงเงี้ยไปให้หมดเลย
ครับผม ใช่ใช่
แล้วก็
สองข้างฝั่งสองฝั่งนะ
วางสองฝั่ง
แล้วก็ดึงเอาฟางปูตรงกลาง
เอาฟางมาปู
ปูไม่หนาไม่บางเกิน
โรงเรือนเนี่ยขนาดกว้างเท่าไหร่
ห้อง6 คูณ 12
ก็คือว่าใช้วิธีการก่ออิฐบล็อก
ใช่
เป็นเรื่องของอากาศเหรอ
เป็นเรื่องของอากาศและเป็นเรื่องของอุณหภูมิพรุ่งนี้ก็ต้องเอาไฟเข้า
หักหัวเพื่ออะไร
หักเพื่อให้มันมีความชื้น
เห็ดเนี่ยมันต้องการความร้อนชื้นอ่ะ
ร้อนชื้น
ร้อน
เข้าใจป่ะ
อากาศร้อนชื้น
ชื้น มันถึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมปลูกในฝ้ายจึงดีเพราะฝ้ายมันมีความร้อนใช่ไหม
ครับ
ใช่
มันฝ้ายร้อนฟางชื้น
มันจะพอดี
พอดีถามว่าเห็ดชอบอุณหภูมิไหน32องศาเห็ดชอบ
ใช่มันจะ อืม ถึงใช่
แล้วทำยังไงจะควบคุมยังไงให้เห็ดเขาชอบ
คืออย่างของผมเนี่ยเป็นเรือนปูนสามารถฉีดน้ำได้
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมถ้าเรือนดินฉีดน้ำไม่ได้นะ
เอิร์ธสดชื่นนะครับละเอียดสุดๆแบบว่าคุณดูเอาไปทำอาชีพได้เลย
สดชื่นสดชื่น
สดชื่นสดชื่นและสองคนนี้ผมพูดเลย FC เอิร์ธใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สดชื่นสดชื่น
นี่ตอนบอกเอิร์ธจะมาเป็นไงบ้างตอนรู้ว่าจะมา
โอ้โหตื่นเต้นมากเลยเนี่ยกระโดด
ตื่นเต้น
พี่บอล
จริงเหรอ
เอิร์ธจะมาพอหลังจากวางสายเสียงสั่นเลยนะ
ทิ้งไว้1วัน
1 วัน
วันลุกขึ้น
แล้วเราก็เอาไฟที่เราตีมาวางเลยให้เต็มตรงเนี้ยนี่วางข้างบนบนฟาง
อีกวันหนึ่งคืออีกวันหนึ่งเอาฝ้ายมาวางบนฟาง
ก็ทิ้งไว้อีก1วัน
ทิ้งไว้อีก1 วัน
แล้วไงต่อ
อีกวันหนึ่งนึ่ง
นึ่งคือยังไงเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าการทำเห็ดใช้เวลาหลายวันเราเข้ามาหลายวันเพื่อจะดูให้ครบเพื่ออยากให้ทุกคนได้เอาอาชีพไปทำเป็นอาชีพจากชีวิตของสองคนที่เรียนรู้ล้มลุกขึ้นมาเองนะแต่วันนี้ให้อาชีพกันก็คือว่าลองผิดลองถูกพอทำสำเร็จแล้วเอามาบอกต่อยังไงต่อครับ
ใช่
เนี่ยสายยางคือสายยางน้ำสายยางความร้อนที่จะเข้าไปในตู้ในสู้เรือนเห็ด
สายยางน้ำ คำว่านึ่งก็คือให้มันร้อนเหรอ
อบฆ่าเชื้อเขาเรียกว่าอบฆ่าเชื้อ
ใช่ฆ่าเชื้อเหมือนเราต้มน้ำลวกไข่อย่างเงี้ย
ต้องให้สุก
ต้องให้สุก
ต้องให้เดือด
แล้วเราให้อะไรมันสุกกันในเนี้ย
ก็ฟางกับฝ้ายไง
ค่ะ ฟางกับฝ้าย
เอาเหรอ
ฆ่าเชื้อใช่นะ
ใช่
ฆ่าสิ่งแปลกปลอมฆ่าแบคทีเรียฆ่าอะไรทุกอย่างมันจะเป็นไอ
ร้อนอ่ะ อ่า
แต่ว่าน้ำเนี่ยเข้าไปเล็กน้อย
อ๋อคือ
อืม
น้ำจะราดพื้นเล็กน้อย
ใช่
นึกออกแล้วก็คือว่าเพื่อทำให้อุณหภูมิห้องเนี้ย
ใช่
มันร้อน
ใช่
ทำนานเท่าไหร่
8 ชั่วโมง
ผมนึ่งอ่ะ8 ชั่วโมง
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 นึ่งไป8 ชั่วโมงแล้วทำไงต่อครับ
หลังจากนึ่งเสร็จก็อีกวันก็โรยเชื้อไง
วันรุ่งขึ้นโรยเชื้อ
ก็โรยเชื้อนะครับเนี่ย
วันรุ่งขึ้นโรยเชื้อ
วันรุ่งขึ้นเนี่ย
อันนี้คือเชื้อเห็ดเหรอ
เชื้อเห็ดใช้เห็ด
ใช่
ผมมองว่ามันเป็นเหมือนฝ้าย
กุณฑี ใช้ฝ้ายไง
ใช่ฝ้ายทำ
ใช้ฝ้ายทำเชื้อกุณฑีก้อน 12 บาท
มี
ก้อนละ12 บาทห้อง6 คูณ 12เนี่ยใช้กี่ก้อน
ใช้ประมาณ 96 ก้อนเชื้อไม่ว่าเชื้อแล้วแต่เชื้อดีทุกตัวแต่เชื้อกุณฑีคุณสมบัติคือ
อืม
ดอกหนาดกเก็บได้นาน
อืม
ทำไงต่อครับ
ไปโรยค่ะ
ไปโรยในห้องถัดไป
ไป โรยเลยครับไป
ไป
นั่งยิ้ม
โรยเชื้อเห็ดได้นะแต่รักเราอย่าให้โรยลาฮัน
<laughs>
นี่
นี่เลย
ปึ้
อย่างนี้เลย
งปึ้งปึ้
โรยให้ทั่วให้ทั่วชั้นให้ทั่วหน้า
ง โรย
อืม
แล้วไม่ใช่ว่าทั่วทุกชั้นนะ
อ่า
มันมีกี่ชั้น1 2 3 4ชั้นมันไม่ใช่แค่4 ชั้นมันมี5ชั้นเพราะว่ามันมีชั้นรักเธอ
ใช่ ใช่เรา
เอ๊ะ
ฮัน
แอบตลอดเราต้องโรยให้ทั่วเห็ดดกเพราะเรารักกันนะ
นี่เขา ฮันเนี่ยผมชอบนะว่าทำอะไรทำด้วยความรักมีความสุข
ครับเนี่ยมีความสุข
ใช่ใช่
หลังจากโรยเชื้อไป4 วันคุณมาดูดีเนี่ยตรงนี้ที่มันเป็นเส้นๆตรงนี้คือใยของเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ย เนี่ยเส้นๆตรงเนี้ยใหญ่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 เดินนี่คืออะไรที่เขาพูดว่าใยมันเดินสวยใยมันเดินดี
ใยเดิน ยายมันเดินสวยถ้ายายเดินดีเห็ดออกดี
คืออะไรใหญ่อ่ะ
ยายคือมาจากที่ว่าเราโรยเชื้อแล้วไงเชื้อดี
เหมือน เหมือนใยแมงมุมอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ถ้าเชื้อ
ใช่ไหม
อ๋อ
ดี ยายก็จะเดินดีถ้าเชื้อแข็งแรงยายก็จะเดินดี
อ๋อ คือใยเขาจะขึ้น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 อย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็เหมือนว่าเตรียมที่จะขึ้นมาเป็นหัวพุดพุด
ใช่
หัวเม็ด
ใช่
พุดพุดพุด
ใช่ใช่
หัวเม็ด
พุดขึ้นมา
ใช่
ใช่
เป็นเม็ด
ก็
เม็ด
ขึ้นมา
พูดไม่ถูกเออพี่
แฟบ
แล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไร
เดี๋ยวเราตัดใหญ่ไง
เกิดเป็นเห็ดเนี่ยต้องตัดใหญ่แต่เกิดเป็นคนอย่าตัดเยื่อใยกัน
นะ
ผมพูดเลยว่าต้องรักสมัครนะจริงไหม
จริงครับ
คุณต้องรักกันให้ดี
อ่า
ครับ
คุณดูป้องข้างบนเนี่ยถามว่าทำไมห้องนี้ร้อนก็เพราะว่าเวลาในช่วงที่เขาเรียกเพาะอยู่จะให้มันเกิดก่อนที่มันจะเกิดใหญ่ก่อนที่จะมาตัดเนี่ยต้องปิดปล่องทั้งหมดเลยเพื่อควบคุมอุณหภูมินั้นด้วยอุณหภูมิที่มีความร้อนและชื้น
ใช่ อุณหภูมิ ใช่ใช่
ตอนนี้คือตัดยังใช่ไหม
ยังไล่พื้นก่อน
อันนี้ไล่พื้นก่อน
เราจะดูวิธีการไล่พื้นการงานทุกอย่างอย่างที่บอกอ่ะคุณจะจับเงินหมื่นเงินแสน
ครับ
คุณต้องมีความคือก่อนจะทำอ่ะคุณต้องมาดูก่อนว่าคุณรักหรือเปล่า
ใช่ใจรักไหมใช่ก่อนที่พี่ว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยก็
ครับ
เจ็บมาเยอะ
เจ็บมาเยอะ
<laughs> เจ็บมาเยอะ
ทุกคนที่เคยประสบความสำเร็จพูดอย่างนี้มาตลอดว่าเจ็บมาเยอะเจ็บยังไง
เจ็บมาเยอะ เจ็บมาเยอะ คือ
เราลองผิดลองถูกเหรอ
ใช่ลองผิดลองถูกยังหาประสบการณ์อยู่บางทีเราพูดพี่ตรงสมัยก่อนเนี่ยเงินเราไม่เยอะ ใช่ป่ะเราลองผิดลองถูกบางทีเราอยากลองอีกเราก็ต้องหาเงิน
แสดงว่าเริ่มจากเล็กๆเลยเหรอ
ใช่พี่เริ่มจากเล็กจากไม่มีอะไรเลย
จากศูนย์เลยเหรอ
ใช่ พี่ไม่มีเลย
โอ้เก่งนะอะไรครับ
อันนี้คือหัวฝอยตัดใยค่ะ
หัวฝอย
หัวฝอยเหี้ยไปตัดใหญ่
ใช่พี่ไล่อากาศเสียออกนะ
อ๋ออันนี้คือไล่อากาศเสีย
อันนี้คือถ้าทำอย่างนั้นคือไล่อากาศ
อันนี้คือยังไม่ใช่ตัดใหญ่
ยังไล่ก่อนไล่อากาศเสียเพื่อว่าอากาศใหม่เข้า
ไล่
มันเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกัน
พี่จะเริ่มตัดใหญ่แล้วนะ
เวลาขั้นตอนตัดใหญ่ต้องจัดกี่โมงดีพี่บอล
ช่วงเช้าอย่าเกิน9 โมง
จากเกิน9 โมง
ใช่โดนทั่วเลย
อ๋อ
ต้องโรยให้ทั่วเพื่อให้ใยมันยุบ
ตัดใหญ่ไป
แล้วมันจะยุบไปเลยใช่ไหม
ยุบและขาด
อ๋อมันจะขาดไปเลย
ใช่ เนี่ยคือตัดใหญ่
ทำกี่ครั้งครั้งเดียวเลย
ตัดใหญ่ครั้งเดียวครับพอหลังจากตัดใหญ่เราถึงปิดประตูไง
เสร็จเลย อ๋
ปิดประตูไว้
อ
หลังจากนี้3 วันเม็ดก็จะเริ่มมา
3 วันเม็ดมาแล้ว
ครับหลังตัดใยแล้วนะ
อ๋อ อ่ะ
ห้องหนึ่งสมมติเราเก็บได้3 วันเนี่ยเห็นเงินหมื่น
มัน
ห้องโรงเรือนหนึ่งเนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณ 17,000 18,000 แค่นั้น
ต่อห้องนะ
แต่เห็ดเวลาเห็ดดกอ่ะมันจะได้อยู่3 วันหมื่น
อ๋อ
เข้าใจไหม
แต่ห้องเดียวเนี่ยเก็บได้นะเบ็ดเสร็จแล้วจะอยู่ประมาณ
อ่า
17,000 ถึง 18,000 จบกระบวนการ
17,000 18,000
ห้องหนึ่ง
ต่อห้อง
จะเก็บได้ประมาณ 17,000 18,000 3 วันแรกเราเห็นเงินหมื่นเพราะว่าเก็บมันดก
ต่อห้อง 17,000 ถึง 18,000 ใช่
เก็บมันเยอะ
ใช่เห็นมันเยอะ
แต่เราเก็บไปได้ถึง15 วัน
ใช่ 15 วัน
ทีนี้ถ้าคุณอยากจะจับ3 วันหมื่นไปตลอด
ใช่
คุณก็ต้องทำโรงเรือนเยอะ
เรือนเยอะๆใช่
เยอะ อย่างเช่นว่า
กี่โรงเรือนที่ถึงเหมาะสมครับ
10กำลังสวย
ปิดกำลัง
10โรงเรือนขั้นตอนต่อไปเมื่อเราตัดใยเสร็จแล้วใช่ไหมครับพี่เอ๋
ใช่ ครับผม
เราจะรอกี่วัน
หลังจากตัดใหญ่4 วัน
4 วัน
ครับ
เราสมมุติผ่านไปแล้ว4 วันอันนี้เริ่มเก็บเกี่ยวบางอย่าง
2 วันแล้วครับ
อันนี้เก็บ
วันนี้วันที่3
ก็เลยเริ่มจะเห็นว่ามันโหลงไปแล้วเดี๋ยวคุณไปดูดอกนู้นนู้นนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ใช่ มันหลงเพราะว่าเดี๋ยวไอเนี่ยจะขึ้นต่อ
ขึ้นมาเรื่อยๆ
มันขึ้นต่อเรื่อยๆเนี่ยเม็ดแฟบที่พี่บอกเม็ดแฟบเนี่ยเดี๋ยว
นี่ตอนแรกมันจะขึ้นมาเป็นเล็กๆอย่างนี้ก่อนเนี่ยคุณดูดิ เม็ดแฟบ ภาษาเห็ดเขาบอกเม็ดแฟบ
ใช่
แล้วพอประมาณไหนถึงขายได้อะ
ประมาณนี้ราคาปลีกราคาปลีกอยู่ประมาณ180 ถึง 200
คุณดูดิใหญ่ มากๆแบบโอเคอย่างนี้เลยเหรอ
เก็บอย่างนี้ครับ
วิธีการเด็ดคือก็เด็ดขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับบางทีก็ใช้สองมือนะถ้ามันเด็ดยาก
เพราะว่ามันโอ้โหมันใหญ่จริงๆอะ
อันนี้สำหรับน้องเอิร์ธเลย
ขอเป็นเห็ดฟางได้หมด
จริงๆเนี่ยอันนี้อร่อยสุดยอดตั้งใจให้เอิร์ธดู
ตั้งใจ
พี่เก็บไว้จริงๆพี่ต้องเก็บไปเมื่อ
อ๋อ
ต้องเก็บเมื่อคืนแล้ว
คืนแล้ว แต่พี่ตั้งใจให้เอิร์ธดู
จากให้ดูว่ามันมีอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่มันหวานใช่
มันกรอบ
โหพูดอยากจะไปทำต้มยำเลยจะตีให้ตายเลยอยากจะกินต้มยำอันนี้โหซึ่งปกติเนี่ยคือเขาจะมารับที่บ้านตอนเช้า
มันกรอบ ลองดู
ครับ
ใช่
คือขายไม่ทันแล้วใช่ไหม
ไม่ทัน
โหยบอกโลเดียว นี่2 โลนะ
ตะกร้า 3 ขีด
2 โลกี่บาท
คิด100เดียวครับ
ถ้าเป็นร้านอาหารนะ 200
ถ้าเป็นร้านอาหาร 200
งั้นซื้อไปเลย1,000เนี่ย จ่ายเลยครับ
มันเยอะไปค่ะ
ไม่ต้องเยอะเอาเลย แล้วก็ต้องบังคับเอาด้วย
น้องให้ขอบคุณมากขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าผมให้ได้เลยเพราะเอานี่ตีเลย
น้องรวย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 
เฮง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 ส
ตีเลย
เฮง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 
าธุเฮงเฮงเฮง
แล้วนี่คนดูนี่สุดยอดที่ผมรู้ว่าทำไม แค่จับคนนี้อยากกินแล้วน่ากินมากขายอะไรบ้างเอามาขายของเต็มที่เลยมา FC เอิร์ธให้ขายของเต็มที่
เชื้อคุณนาทีเป็นของ
ของน้องที่ว่า
น้อง
อ๋อแต่พี่ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
อ๋อจะติดต่อผ่านที่ได้ไหมอะ
ได้
เชื้อก็ละกี่บาทครับ
12 ครับ
12 บาท
12 บาท
อาหารเสริมถุงละ25 บาทถ้าแบบว่าต้นทุนการผลิต
อ๋อ
ผลิตต่อ1 เรือน
ตกอยู่ประมาณ
7,000 ไม่เกิน 7,000
7,000 ต่อห้องนะ
พวกอะไรปะ
รวมหมดเลยทุกอย่าง
รวมหมดแล้วครับ
รวมฝ้ายยัง
รวมแล้ว
รวมแล้ว
ที่นี่มีฝ้ายขายไหม
มีครับมีทุก
มีครับ
อ๋อ
อย่าง
ถ้าคุณอยากติดต่อคุณสามารถได้ที่ไหนครับพี่เอพูดเลยเดี๋ยวผมจะชี้
เห็ดฟาร์ม IMA ค่ะ
IMA นี่คือชื่อฟาร์ม
ครับเบอร์โทรนะคะ 0833119933 ค่ะ
ติดต่อคุณเอ
คุณ
ครับ
เอากระดาษปากกามาจดอีกหนึ่งครั้งครับ
เอา
ครับ
083-311-9933 ติดต่อคุณเอกลางวัน
โอเค กลางวัน
7 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นโทรมาขอความรู้เพิ่มเติมได้ไหม
ครับได้
ได้ครับ
ฟาร์ม IMA อยู่โพธาราม
ครับ
โพธารามจังหวัดราชบุรี
เฮ้ย
ถ้าใครอยากจะมานี่ก็โทรมาก่อน FC เอิร์ธทุกคนเลยมาใกล้ๆสำหรับวันนี้นะครับ
ไม่อยู่
ขอบคุณพี่เอมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่บอลมากครับ
ครับ
ให้ความรู้กันเต็มๆอ่ะเต็มๆเลยสมกับเป็น FC เอิร์ธจริงๆ FC ทั้งบ้าน
เห็นแต่ที่ถ่ายเราก็ไม่คิดว่าเอ้ยเอิร์ธจะมาพอมาแล้วพี่มีโคตรมีความสุข
ดีใจค่ะดีใจ
โคตรมีความสุขเลยเอิร์ธสดชื่น เอิร์ธโทรมาปุ๊บ เขาก็ลุกลิกลุกลิกลุกลิกพี่ก็เอ้ยเป็นอะไร
ตอนแรกคิดว่าลูกค้า
พอเอิร์ธวางโทรศัพท์ เอิร์ธสดชื่นโทรมาโอ้โหผมตกใจ
กรี๊ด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 วันที่รอ
นี่เขาดีใจมากเลย
กรีด
ดีใจมากใจเท่านั้นนะคนโพธารามทุกคนเนี่ย
คือ คนโพธาราม
ใช่
โห
ยิ่งเนี่ย
แฟนครับเอิร์ธเยอะมากนะ
ใช่เนี่ย
ครับ
ในโทรศัพท์เนี่ย
พี่ไปขายของตอนเย็นช่วงเย็นเนี่ยนะ
ครับ
ถาม
ครับ
เนี่ยเยอะเลย
นี่ เขามีขายของที่ตลาดโพธารามทับทิมกรอบ
เนี่ยเมื่อวานเพื่อน ขายก๋วยเตี๋ยวบอกอยากให้ไป น้องชายที่ร้านกรอบอยาก
ก็อยาก
อยากให้ไป
ให้ไป
ให้ไปเนี่ยมีแต่คนอยากให้ไป
บอกว่าอยากให้ไปอยากเห็นตัวจริง
สิ่งที่วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สองคนนะครับ
ครับ
สิ่งที่มันดีก็คือว่าพี่ได้เอาประสบการณ์ที่พี่ลองผิดลองถูก
ใช่
แล้วเอามาให้คนดูอย่างน้อยๆเขาเอาไปคิดไปต่อยอดได้
ใช่ ได้เลยได้เลย
เขาเรียกว่าเป็นแนวทางในการทำอาชีพ
ครับครับ
หากินได้ทั้งชีวิต
ใช่
ได้เลย
คือคุณอาจจะไปลองเป็นอาชีพเสริม
ใช่
ใช่
อาชีพหลักอะไรได้หมด
ใช่
ได้
แต่สิ่งที่มันดีคือคนที่สำคัญที่สุดคือการให้ที่ดีที่สุดคือการให้ความรู้
ครับ
ให้ปัญญาที่ได้ทำสิ่งนี้แล้วขอบคุณพี่นะครับ
อืม
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับผมไม่ได้
หล่อมากเลยจ้ะ
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
หล่อ
ไม่ได้ยินเลยนะนี่จะบอกให้มารอตั้งแต่กี่โมง
แม่แค่แม่แค่ก้อน
ตีสี่
ใส่
มารอตั้งแต่ตี 4ไปออกกล้องกับผมหน่อยเลยนี่
เออ
สดชื่นหน่อย
เออจะได้
คุณแม่อยู่เท่าไหร่ขอโทษนะครับ
67ค่ะ
67ชอบดูรายการเอิร์ธเหรอ
จ้ะทุกคืน
ทุกวัน
ทุกคืนเขาบอกว่าต้องดูเอิร์ธก่อนนอน
ก่อนนอน
ถ้าไม่ดูนอนไม่หลับ
ใช่
ยอดวันนี้มารอตั้งแต่ตี 4
ดูอะไรดูอะไรนะดูลิเกใช่ไหม
ดูลิเก แล้วดูกินเต้าหู้บ้านเราด้วยถ่ายเต้าหู้
เออ
ก๋วยเตี๋ยวลิเกไง
ดูเอิร์ธแล้วมันเป็นไง
ดูแล้วสดชื่น
ของจริงเลยอ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณขอสุขภาพแข็ง
จ้าค่ะ
แม่
แรง
ค่ะ
ถือก้อนไปด้วยเป็น
นะครับ
จ้าค่ะให้ลูก
ก้อนไปด้วย
นี่
ร่ำรวยนะ
สดชื่นขอบคุณครับขอบคุณ
เย้
ครับ
ครับ